โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง เลยกินยา เอาออกไปเลี้ยงผ้า รถอีหยังเข้ามารถกับข้าว ฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมตัวสิออกเฮ็ดงานแล้ว <laughs> เบิ่งยาข่อยพี่น้อง อืม เบิ่ง กินทีละสี่เม็ดนะอ๋อ หมอเขายังให้ข่อยกินยาอยู่ตั้งหลายอยู่คือเก่าพี่น้อง เป็นสวอยยาแล้วซุมื้อนี่ อืมสี่เม็ดพุ่นเด้ กินไปตลอดชีวิตว่าซั่นว่าโอ้ คือสิโพดสิเหลือแท้ ขวดน้ำย่าอยู่ไหน ขวดน้ำย่าที่ย่าจะไปทำงาน ย่ากินด้วยน้ำแดง
นู่นน่ะ นู่นไง
ไหน ขวดน้ำน่ะนะ
ใช่
อืม ว่าตาติงขิ้งร้านก็สิไปนำพี่น้อง เสื้อแขนยาวกับนงน้ำยาเบิ่ง อัตยาติงขิ้ง สิไปนำเบิดสุหมอง แต่งของออกไปเฮ็ดเวียกกันพี่น้อง ไหนขวดน้ำย่าอยู่ไหน
นู่นไง
แล้วย่าไปวางไว้ไหนไหน
นู่นไง
ไหน
นี่ไง
ขวดน้ำกินนะ
นี่ไง มันไม่มีน้ำอ่ะ
น้ำที่มีฝาปิดอ่ะอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวย่ายังไม่ได้ล้าง
ไอ้อ้วนเอาไปแล้วแล้วหนูลืม
เอ้า
ลืมมาหยิบมาที่สนามเล่น
โอ้ย คือไปเห็นขวดน้ำบัดที่นี่คือหลงหน้าหลงหลังสิแม่นี่นี่ อืม สงสัยอยู่ในห้อง
น้ำหลงทาง แต่ไม่หลงทางไกล
สงสัยอยู่ในห้องลูกไผ่ ลูกไผ่ไล่สดละ <laughs> ไล่สดขายของเราเขาล็อกห้องสิ <laughs> สิไปเอาขวดน้ำ ค่ะคือดอกพี่น้อง เดี๋ยวแค่นี้แหละพี่น้อง แต่งของไปเฮ็ดเวียกก่อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายนี Channel